สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปเก็บโต๊ะกัน เนื่องจากว่าโต๊ะฟิล์มตอนนี้มันรกมากๆนะคะ ดูดิเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะของอะแล้วก็อันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้ fake นะคะ real มากๆเพราะว่าเมื่อคืนฟิล์มเพิ่งจะเก็บโต๊ะหรือว่ารื้อโต๊ะออกมานะคะ เพื่อที่จะมาจัดใหม่แล้วรู้สึกว่าเออขี้เกียจนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาเก็บตอนเช้าแล้วกัน แล้วก็ฟิล์มเนี่ยได้สั่งของมาจาก Shopee ด้วยทั้งหมด สาม อย่างนะคะ ก็จะมีชั้นไม้นะคะ เอาไว้ใส่ของ แล้วก็จะมีโคมไฟบลูทูธแล้วก็ผ้าปูโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สาม อย่างนี้ฟิล์มจะเอามาจัดการกับของบนโต๊ะยังไงนะคะ อย่างผ้าปูฟิล์มก็จะเอามาคลุมไว้นะคะ เพราะว่าตัวไม้สีขาวอ่ะมันเริ่มเป็นรอยแล้วฟิล์มก็เลยจะหาผ้านะคะ มาปูทับไว้แทน ส่วนชั้นนี้ก็คือชั้นอันนี้ ทุกคนก็น่าจะเห็นแบบแวบๆแหละนี่นะคะ ฟิล์มก็เพิ่งประกอบไว้เมื่อคืน แล้วก็ลองเอามาวางไว้นะคะ รู้สึกว่ายังดูแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ว่าจะมาจัดใหม่นะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟอันนี้ด้วย โคมไฟบลูทูธนะคะ ฟิล์มเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างนะคะ ก็คือฟิล์มเคยเห็น ไอ จี มาก่อนเนาะ ก็จะเป็นโคมไฟสไตล์เกาหลีมินิมอลว่ากันไปเนาะ แต่อันเนี้ยฟิล์มได้มาในราคา หกสิบเก้าบาท ส่วนใหญ่เขาขายกันหลักร้อยเลยนะ นี่ฟิล์มได้มาหลักสิบ หกสิบเก้าบาทแน่ แล้วก็ตัวนี้เปิดเพลงได้นะคะ เพราะเชื่อมบลูทูธแล้วก็มีไฟทั้งหมด สาม แบบ เป็นไฟสี warm แล้วก็เป็นสีแบบสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีม่วงว่ากันไปเนาะ ก็มันจะมีแบบว่าเป็นกระพริบแล้วก็ run สีนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของบนโต๊ะกันค่ะว่าตอนนี้มันรกขนาดไหนเนาะ ยังไม่รวมของที่ฟิล์มกองไว้ที่เตียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันก่อนค่ะ มา เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกัน ก็คือจะเก็บของตัวนี้ออก แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าปูมาปูโต๊ะด้วยนะคะ ฟิล์มก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะก็จะเป็นพัสดุที่ฟิล์มเพิ่งได้มาวันนี้ด้วยแหละ ก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะเนาะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน คือแบบของมันโต๊ะรกมาก รกอะไรขนาดนั้น งงมาก นี่ฉันเคยเก็บครั้งสุดท้ายตอนไหนเอ่ย คือเหมือนฟิล์มอะเพิ่งเก็บไปนะ แล้วมันก็รกอีกแหละ เพราะว่าซื้อของมาเยอะด้วยแหละช่วงนี้ แล้วก็จะมีคลิปแกะพัสดุด้วย ของมันโต๊ะก็เลยแบบ เออ เยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย อ่ะ อู้ ผ้าปูโต๊ะก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ที่ฟิล์มเลือกมา ตอนแรกกำลังลังเลไงว่าจะเอาสีน้ำตาลให้มันแบบว่าเข้ากับเซตที่นอนไหม แต่แบบสีเขียวมันเป็นเขียวเนี้ยทุกคน นี่ ถือว่าโอเคปะ อันนี้มาจาก Calling Bar นะคะ เป็นร้านใน ไอ จี ก็มี ใน Shopee ก็มี เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ยเนื้อผ้าดีมาก ไม่กล้าใช้เลยอ่ะ อันนี้ฟิล์มซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นี่ อันนี้ไม่ได้เย็บขอบนะคะ เฮ้ย สีก็ปังอยู่นะ นี่ มันจะออกแบบเขียวแบบนี้ทุกคน เขียวออกน้ำตาลน้ำตาลด้วย ก็สวยอยู่นะทุกคน แล้วฟิล์มก็ เอาหนึ่งร้อย อะไรนะหนึ่งร้อยคูณร้อยห้าสิบอ่ะทุกคน เนี่ย น่าจะพอดีกับโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาปูกัน แล้วก็มาดูกันด้วยว่าจะเป็นยังไง คือสีนี้ฟิล์มว่ามันออกเขียวไปนิดนึง คือจริงๆอยากได้ออกน้ำตาล แต่พอเห็นสีน้ำตาลมันก็ออกน้ำตาลส้มๆ ฟิล์มก็เลยเอาสีนี้มาก่อนนะคะ แต่รู้สึกว่าเออมันใช้ได้นานแหละทุกคน เดี๋ยวฟิล์มก็จะสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองใช้สีเขียวอันนี้กันก่อน เดี๋ยวฟิล์มก็ต้องขอเคลียร์โต๊ะตรงนี้ก่อน อ่ะเคลียร์ จ้าดา ฟิล์มก็เคลียร์โต๊ะแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่ามันโล่งมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาผ้าปูนี้มาปูโต๊ะกัน ส่วนชั้นไม้ที่ฟิล์มบอกว่าฟิล์มสั่งมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถวางได้ทั้งหมดสองแบบ เดี๋ยวตอนเอามาวางเดี๋ยวฟิล์มจะวางให้ดู อันนี้ฟิล์มซื้อมาร้อยกว่าบาทนะคะ ประมาณร้อยห้าสิบมั้ง นี่นะคะ ประมาณนี้ก็คือถือว่าดีมากนะ เพราะว่ามันเป็นชั้นไม้ด้วย เดี๋ยวฟิล์มขอวางไว้ด้านล่างก่อน อ่ะ มาปูโต๊ะกัน จะไหวไหมเนี่ย ไหนดูซิ หุย น่ารักกิ๊บเก๋มาก ตอนนี้นะคะ ฟิล์มก็ปูโต๊ะเรียบร้อยแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าสีมันโอเคมากเลยนะ คือมันไม่ได้เขียวจ๋านะ แล้วพอปูแล้วมันก็ดูสบายตาทุกคนดูโอเคมาก จากโต๊ะที่มันแบบว่าเป็นคราบกาวเลอะหรือว่าถลอกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือหายไปแล้วนะคะ เพราะเราเอาผ้ามาคลุมเรียบร้อยสวยมาก เดี๋ยวเราจะเอาพวกชั้นอะไรต่างๆของฟิล์มเนี่ยมาวางไว้บนโต๊ะกัน มา เริ่มจัดกัน อันนี้ก็จะเป็นชั้นอันแรก เดี๋ยวฟิล์มต้องหมุนไว้ด้านนี้ให้มันเป็นทรงนี้ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอีกอันนึงมา อีกอันนึงคือหนักมากเพราะว่าฟิล์มใส่ของไปแล้วนะคะ อึ๊บ อีกอันนึงคืออันนี้ อ่ะ แปลว่าฟิล์มวางผิดฝั่ง เดี๋ยวเราเอาอันนี้เข้าก่อน แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ เราก็จะเอาฝั่งยาวนะคะลง เอ้ย ไม่ใช่ เอาฝั่งนี้ เออ แบบนี้ แล้วก็ค่อมคอย นี่มันก็จะพอดีเป็นสองล็อกแบบนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มก็จะเปลี่ยนมุมกล้องแล้วก็ให้ทุกคนเห็นการจัดโต๊ะของฟิล์มแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เอาพวกชั้นหรือว่าเก๊ต่างๆของฟิล์มเนี่ยมาเรียงแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ คือตอนนี้อาจจะดูเรียบร้อยใช่ปะยังไม่รวมของที่มันกองก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยกองอยู่ตรงโต๊ะอะแล้ววันนี้ไม่มีที่เก็บแล้วฟิล์มก็เอามาโละวางไว้ตรงเตียงนะคะ คือแบบ <sighs> ฝั่งนี้สะอาดฝั่งนู้นยังรกอยู่ งั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาของจากฝั่งนู้นมาวางไว้ฝั่งนี้ แล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบมากกว่าเดิมนะคะ งั้นเดี๋ยวฟิล์มขอเก็บแป๊บหนึ่ง ทุกคนดูดิคือแบบ มันกองกันอยู่ตรงนี้ คือฝั่งนี้คือรกมาก แล้วก็ยังมีตรงนี้รกอีกนิดนึง มุมนู้นอีกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยดูดีแล้ว เออ <laughs> คือฝั่งเนี้ยดูดี แต่ฝั่งนี้กับฝั่งเตียงตรงเนี้ยฟิล์มต้องเก็บก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอเอาของตรงนี้ไปเก็บก่อน แล้วฟิล์มก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงละกัน และนี่นะคะก็จะเป็นการเก็บโต๊ะของฟิล์มในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเก็บโต๊ะจัดโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ชอบกันไหมก็คอมเมนต์บอกกันได้สำหรับฟิล์มนะคะ มาเก็บโต๊ะรอบนี้รู้สึกว่าโอเคกว่าทุกครั้งนะ เพราะว่าเรามีผ้าปูโต๊ะอันใหม่นะคะทำให้โต๊ะของเราดูไม่สกปรกเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นคราบกาวเละเทะไปหมดเนาะแล้วก็เมื่อก่อนก็จะมีพวกชั้นอย่างเดียวพอวางมันก็จะวางของได้น้อยพอรอบนี้มีชั้นอันเนี้ยมาปุ๊บใส่ของได้เยอะดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูโอเคอะเวลาหยิบจับนู่นนี่นั่นก็สบายแล้วนะคะ ไม่ต้องมาหาว่าอยู่ตรงไหนอะไรแบบเนี้ย ส่วนตัวโคมไฟบลูทูธที่ฟิล์มสั่งมาในราคา หกสิบเก้าบาท ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นสี warm เปิดเพลงฟังได้นะคะ เวลาเปิดตอนคืนคือดีสุดๆทุกคนคือแบบต้องไปลองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฟิล์มก็จะทิ้งพวกร้านขายของอะไรแบบเนี้ยที่ฟิล์มสั่งมาในวันนี้ให้ละกันว่าชื่อร้านอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวฟิล์มก็จะแปะรูปไว้ติ้งติ้งติ้งตามนี้นะคะ ราคาก็ตามนี้เลยเนาะงั้นเดี๋ยววันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยละกัน แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ฟิล์มทำคลิปอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย